สบายดีทุกคนสบายดีเอฟซีพี่น้องซาลาวเฮาและกับเอฟซี FC พี่น้องซา,าวฟังไทยน้ำเดือจ้าวันนี้เฮากะมาอยู่กับสองซา,า,า,งา,าลาคือเก่าพี่น้องวันนี้ซาลาสีภาพพี่น้องมาสวบรรยากาศมีบ้านนองหลาเด้อจ้าันนี้คือบรรยากาศน้ำแรงเนาะแต่เป็นไก่ตกดินว้าสวยงามแห้งเลยพี่น้องวันนี้นองหลาสีภาพพี่น้องมาเบ่งการตากมันของเฮาเนะ ามันคือเกาพี่น้องวันนี้บอไดปไปสร้างใดพี่น้องจ้ามือวานนี้บอไดอัพคลิปลงมือวานนี่น้องลาคาอยากรลายก็เลยบอไดอัพคลิปลงเนาะจะได้กะเขาโทรกลับไปเอฟซีลายเด้อแล้วกะฝากเป็นกำลังใจให้น้องลาคือเกาเลยจ้ากดไลค์กดแชร์กดทับสกายให้น้องลาคือเกาจ้าวันนี้น้องลาสิภาพพี่น้องมาเป็นข้าตากมันเนาะงมันนี่ข้าสีคล้ายมันนะจ้าพี่น้องเนี่ยอันนี้คือมันเฮาซุกแล้วเด้เอว้าวพี่มันแห้งเลยจ้าพี่น้องนี่มีเอฟซีเคยถามน้องลาว่า แดดประมาณ30สบองศาเขาสีตากมันจักมือจังสีแห้งพี่น้องนี่มาเบิ่งเลยพี่น้องมือเดียวซ่องมือมือตาขึ้นันมือมือซื้นเฮาปั่นเนาะมือมือ่านถ้าตากกับมือหนีประมาณอยู่ซ่องมือแห้งเรียบร้อยพี่น้องแรงก็ว่าสีคายกูคายเลยเด้อเบิ่งพี่น้องสังเกตง่ายเนาะว่ามันแห้งว่าจังไหนมันจังแห้งเขาสังเกตเบิ่งที่มันข้องเฮาเลยนี่ มันแข็งกระเดยแล้วเฮาก็หักเบิ่งเนี่ยถามันดังกรอบก็เป็นสีแสดงว่าแห้งแล้วจ้าพี่น้องนี่เพราะว่าช่วงนี้มันเออแดดมั dead, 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 like, นแห้งแดดแดดมันแดดร้ายเนาะพี่น้องมันก็เลยแห้งไวนี่จ้าคําต่อไปเอฟซี C มาแล้วจ้าพี่น้องเอฟซีเคยท้ามาว่าแดดจากองศาแตงสีแห้งไวแดดซ้มซามดดจีบองศาเด็กตากาาาดดจากมือพี่น้องนี่จ้าคือ <c oughs> พ่นออกก็คือประมาณนี้เนาะ สองหมื่จ้าพี่น้องสองมือแห่งเด้อเอาไปขายหล้โลดพี่น้องบ่ต้องตกใจว่าเขาสิตัดราคาลงมันโอเคเนาะนี่นี่สิน้องล้าสที่ห,หักไขเบิ่งัน่นยามลงไม้ลงมือจา้าลงไม้ลงมือฟานมันเหมือนเดิมนี่อันนี้ขั้นหนึ่งเอามาใหม่ๆ่พี่น้อง โมือนั่นอัน,น,นอนนันใส่สอบแล้วแต่ว่ายัางมาทานคายด้ยอเพราะว่าห้าที่คายบาทเดียวเลยเนาะอันนี้คือห้าสซมาเห็งเุงานคือเก่าสูงงานคือเก่าจ้ะนี่ตัวนั่นหฮาอันนั้นเ้าตากมือน,นี้เออมือนั่นพอดีมันแห้งแล้วเนาะก็เลยใส่สอบอยาม,มาทำงานบ่ วันเจ็ดสิบเดินนี่คือพอนาเพื่อนสิจางวันเจ็ดสิบ <c ười> อวันละแสนขันวันไรวันเจ็ดสิบก็วันละแสน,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 แ,สนแม่ลูกน้องเมื่อมืดบ่เห็ดนี่ทีมงานสิมาฟานมันพี่น้องอันนี้คือยิงแม่เนาะยิงแม่เพิ่นก็มาเห็ดงานเนาะว่าซ่านข้าจ้างเดิอม้อนีเด้อาามาพี่น้องมาเห็ดเวียกจ้าม้อนี่ Yeah.

Então...